สำหรับคันนี้โครงสร้างก็สวยเดิมนะครับนี่บล็อกเครื่อง 2GD นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะครับนี่ห้องเครื่องสภาพสวยๆเลยเปิดให้ชมเลขไมล์เลยไมล์เพียง 67,970 กิโลเมตรนะครับผม
I got no, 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 I got no, no, no rival.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเออาทิตย์นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะครับวันนี้มีกระบะน่าใช้นะครับเกียร์ออโต้ปี 2019 กับรีโวหน้าหล่อนะครับผมตัวนี้เป็นตัว E Plus นะครับผม Prerunner เป็นกระบะยกสูงนะครับคันนี้จะสวยและมีดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสีขาว E Plus ปี 2019 นะครับคันนี้เลขไมล์ใช้งานไปน้อยมากๆไมล์เพียง 67,000 โลเท่านั้นนะครับเดี๋ยว confirm สภาพด้านหน้ากันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคันนี้โครงสร้างก็สวยเดิมนะครับนี่บล็อกเครื่อง 2GD นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้านะครับนี่ห้องเครื่องสภาพสวยๆเลยเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะ โอเคเสียงเครื่องยนต์นะครับสภาพสวยๆกิ๊บๆ เครื่องแน่นนะครับเครื่องเดิมเลขไมล์ใช้งานมาน้อยด้วยนะครับคันนี้ไมล์เพียง 67,000 โลเท่านั้นนะครับผมโครงสร้างด้านหน้าก็สวยเดิมเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็สำหรับด้านข้างตัวนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ 17 ยางมิชลินด้วยนะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับสำหรับซีรีส์ยางที่ใช้ 265/65 R17 นะครับตัวนี้สภาพแม็กก็สวยๆเดิมๆนะครับอันนี้แม็กเดิมโรงงานเลยนะครับผมใครที่เน้นความเดิมนะครับนะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดกับสีตัวรถ พร้อมที่เปิดก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับภายในนะครับเป็นโทนดำนะครับคันนี้ภายในโทนดำเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมด้านหลังก็หุ้มหนังมาให้นะครับเป็นเบาะแคบหุ้มหนัง นะครับภายในก็ยังสวยๆเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมาก นะครับผม ภายในก็สะอาดสะอ้านแล้วก็นี่ เปิดให้ชมเลขไมล์เลยไมล์เพียง 67,970 กิโลเมตรนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมมาพร้อมกล้องถอยหลังเนาะตัว E Plus จะมีกล้องถอยหลังแล้วก็ไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นออปชันที่ให้มา เทียบเข้าเท่าตัว G เลยก็ว่าได้นะครับผมพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับสีก้านหล่อๆทรงสปอร์ตนะครับจับกระชับมือนะครับ ขับสนุกแน่นอนมีทั้งพวก Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้นะครับที่เน้นความประหยัดและก็ เพิ่มอัตราเร่งด้วยโหมด Power นะครับผมไม่ต้องไปติดกล่องจูนเพิ่มอะไรแล้วตอนนี้นะครับถือว่าให้ ออปชั่นการใช้งานมาครบครันเน้นประหยัดหรือว่าขับสนุกก็สามารถเลือกโหมดได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจ วันนี้นะครับ ขายในราคาเพียง 539,000 บาทเท่านั้นนะครับผมกับรถสวยๆสภาพเดิมๆนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้โครงสร้างสวยเดิมเนาะ มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ นี่อย่างที่บอกไปมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ที่เปิดก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ กันชนหลังสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ โลโก้ต่างๆ อยู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับสำหรับตัวนี้แม็กไลเนอร์ก็สภาพสวยๆเลย นี่ ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ สภาพแม็กไลเนอร์สภาพสวยๆกิ๊บๆใครสนใจก็เข้ามาดูมาทดลองขับได้ที่นะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ อุบลราชธานีนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผม จันทร์ถึงอาทิตย์เข้ามาดูมาทดลองขับได้ หรือว่าโทรหาเอได้ที่เบอร์ 0808985551 นะครับผม 0808985551 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับผม ใครที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยกับ Toyota REVO 2.4 E Plus Prerunner ปี 2019 สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ